สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับซ่องแม่น้องเท็นคือเก่า คือเดิมหากันมาแต่งาน ผู้แหละบ้าน พ่อบ่าวดาวพี่น้องจ้าเนาะ ไหวลุงทำไมไม่สบายบ่ลุง หืเป็นไร ลุงสลบ ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางคุณยายทางฝั่งไทยหลายๆเด้อเนาะ ที่ซื้อน้ำให้ ครอบครัวน้องน้ำโอ้จุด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  น้ำ อะอารมณ์6แพ็คค่ะมาดาม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณยายนะคะ
ค่ะคุณยายฝั่งไทยเนาะ จ้ะ สีส้มหนึ่งโค้กหนึ่งม่วงหนึ่ง แดงหนึ่งเขียวหนึ่ง จ้ะ <coughs> ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ตอนเกี่ยวข้าวก็ให้รางวัลขยันพ่อน้องเท็นอีก เอาสีเขียว หรือยังสียังบ่สีม่วงบ่
สองสีค่ะอันนี้สีม่วง ครบสีค่ะ
จ้า แล้วก็ น้ำอัน สองลังค่ะ ซัมเมอร์มีเยอะ
นี่
หนูจะกินไหม คุณยายหนูขอเปลี่ยนซัมเมอร์หนึ่งแล้วก็เบียร์หนึ่งนะคะ ลูกสาวกินค่ะ เนาะ ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนเด้อเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย
เยี่ยยาวไหม
หืม
เนาะ
หืม
อันนี้เหรอ ขนมไหม
เอาแก้วมา แก้วจากสามแถวพอบอกเลยเนาะ
สามแถวบ่พอเนาะ
พอแถวละ50ใบป่ะ
50โอ้ย
ละ50เอามาโลด เอาสี่ก็ได้
สี่แถวพอดี สี่แถวสวย
สบายดีพี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณคุณยายทางฝั่งไทยหลายๆเด้อเนาะที่ซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ น้ำอัดลมขนม กับแก้มเนาะ ทีมงานแม่ครัวแล้วก็ แขกมาในงาน ของพ่อบ่าวดาวเนาะขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บและความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่เย็นเป็นสุขสร้างลูกปลูกขึ้นจ้าเนาะ เดี๋ยวจะให้มาดามคิดเนาะคิดเงิน
นะ
นะ
เหลือแถวเดียว
<laughs> จริงเหรอเอ้ย <laughs> ป้านี่ว่าสี่แถวบ่
หมดแล้วเนาะ
กินข้าวกับอะไรลุงวันนี้ ฮะ ฮะ
เหลือแถวเดียวค่ะลุงบอก
ฮะกับมาพี่น้องบ่ได้ไปซนกับลูกกับเต้าเลยมันเนี่ย เอาห้าเพิ่มก็ได้ผู้ได้หิวผู้
นี่
จ้า
นี่ก็จะมาเที่ยงกว่าแล้วหมดมันจะไล่วัวมาถึง
บอก ไม่สลบบอกว่า เราเหรอ
ได้สองแถว
วัวมันไล่มาเนาะ
กับเราหับสลับ
ได้สองแถว
จ้าได้สองแถวเนาะ เม็ดทานตะวันกี่ห่อจ้ามาดาม ห่อละ20 บาทบอก
พอละ19 บาท ห้าไหม100
หาไม่หาห่อบอ
แล้วก็90ไป
อืม
มา10แล้ว
อืมอืม
อ่ะ เอาคนก็ได้ มา สร้างหน่อย
ฮะ เอามันเลยเอาสบู่มาจด เดี๋ยวให้คุณ สาวเอื้อ คิดนะคะ
ปวดหัวปวดหางปวดกระบาล เหนื่อยเพลีย หิวข้าว มีใครกิน มีเจ้าภาพป่ะนี่
ของคุณยายทางฝั่งไทยค่ะ
คุณยายป่ะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับคุณยาย
ทำบุญร่วมกันเพิ่นว่า
ใครพูด เอองานเขาได้มือแรงนี่นะ
อันเอาไปให้แขกกินแหน่เฮากินน้ำ แล้วก็ว่า สิซอยบ่าวดาวทางฝั่งไทยอีก จักสิเบิดเท่าใด น้ำอัดลม6แพ็ค ขนมนี่ไปแจกเด็กๆกินที่มันแล่นวิ่งอยู่แถวนั่นแหละ
น้ำอัดลมใหญ่
เขาตั้งงบมาบ่
แล้วก็ให้เราบอก มาว่าเท่าใดเท่าใดให้เด้เฮาก็
อืม
มีอะไรกับแก้มบ้างแล้วว่าก็ เม็ดทานตะเวนนั่นแหละ
กับแก้มกับปีกเป็ด
เอียมึงสิไปย่างปีกเป็ดให้เจ้ากินดิ
เนาะมือแรงเนาะก็ยากกว่า จะกินยังสนะตำหุ่งเหรอ
สร้างน้อยสอง
คุณยายหนูขอเพิ่มนะปีกเป็ดสัก4 โล
เขาดูเขาขาด
5-6 โลก็เอาไปเถอะ
แต่ภาพมันยังอึ้งอยู่ เกือบกระขายบ่ลุง อีเตะอีข้างเฮือนน่ะเด้
ไหน
กูได้เอาเอียงเข้าไปแส่ในืหอมกูเอาอันนี้
เอ้าเก อบลูกอีมินบ่
มีที่ไหน
เราลือไปสิหรอก ไปซื้อมาให้เบอร์อะไร
มันเลยว่าติดขึ้นมา
ไอ้ดาวเทียมมันบ่
อืม
ดาวเทียมมันน่ะนะ
อืม
สร้างน้อยสักหอยอีกอะ
สร้างน้อยสอง ขาไก่อันเดียว
บ่มีหนทางน้ำแข็งใส่น้ำแข็งว่ะ
ขาไก่อันหนึ่งเหรอ ขาไก่อันเดียวโอ้เป็นขาไก่
เอาของใส่แดกครับไปก่อน
เจ้าหลุดยังไปบัดนี้
น้ำอารมณ์
น้ำรวมกับหก
200แล้วว่าคุณอาเนาะ
เอารถใหญ่ไปส่งเขาเลยด้วยสะ
ซาเล้งฮะเด้
แสดงค่ะ
มีเวลาทำการหมดคน
แหละ
จะได้ก็เข้าง่าย
แล้วก็เมื่อยในเธอที่ข่าวดิ มีกระเบน
ด้วยว่าบอกว่าอยากกินผัดกะเพราแต่เที่ยงนะ
ใคร
ดูซี่
วะ
บอกไม่มีหนูไม่ได้จะให้แม่มาไปขอแม่เอง
แม่ก็มั่วแต่อันนี้แหละ คุยกันยากยากคุยกับคุณยายน่ะ เว้ากันบ่ฮู้เรื่องสัญญาณก็บ่มีพี่น้องก็อยู่บ้าน เถียงนาบ่าวดาวนะ เดี๋ยวคิดตัวนี้แหละจะว่าคุณยายค่ะ ปีกเป็ด
3,145
เอาใหม่อาเบิ่งเนาะ
แล้วก็
เขียนไว้ก่อน 345อันนี้บ่
เสียงมันก็เสียง
สามสี่ ก่อนอื่นขอขอบคุณคุณยายฝั่งไทยหลายๆเด้อเนาะ ที่ อุดหนุนร้านสีเขียวแล้วก็ซื้อของไปให้ครอบครัวเนาะมันบ่าวดาวเพิ่นเนาะ แล้วก็ให้แขกในงานมื้อแลงนี้ อันนี้นะ ของลูกสาวนะเด้อ
บ่ได้เป็นแต่ลูกสาวบ่ผู้ใดกระเพาะบ่ดีก็กินอันนี้ได้
แม่น ก็ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อคุณยายจ้ะสาธุขอให้ได้บุญเยอะๆเนาะ
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
นะคะ
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องสบายดี